สังเกตความรักของพี่ป้านาอาแล้วก็สังเกตความรักของพ่อของแม่รู้ไหมลูกพ่อกับแม่ยืนอยู่ข้างหลังไม่เคยทิ้งหาอาจารย์สังเกตเห็นน้ํำตาของแม่กับพ่อมันคลออยู่ในดวงตาตลอดเลยลูกนักรู้ไหมชมำรู้ไหมลูก วันนี้เป็นวันที่พ่อกับแม่ดีใจที่สุดและวก็สุขใจที่สุดบอกหน้าแม่สิลูกน้ำตาแม่มันไหลพลรอบัรลินด้วยความดีใจเลี้ยงลูกมาตัวแม่เองนะ่ะแม่บวดแม่เลี้ยงไม่ได้แต่แม่มีลูกเป็นชาลูกโตใหญ่ ก็หวังลูกใหได้บวชจนถึงวันนี้ลูกก็ได้บวชตัวเตีมครับคุณอาจารย์เห็นน้ำตาของหน้าพี่รินไหลเมื mm ่อ hmm. ตอนที่อาบนา้ำแม้กระทั่งยามขอขอมาแม้แต่ตัวของเจ้าจะพูด mm hmm. ก็ยังพูดไม่ออกดีใจใช่ไหมลูกปลื้มใจใช่ไหมลูกถามจริงๆเถลูก mm hmm. เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เคยโกหกแม่ไหมเคยเถียงแม่บ้างหรือเปล่าเคยดุแม่บ้างไหมถามจริงๆกับลูกเคยทําให้พ่อกับแม่ร้องไห้บ้างไหมเคยไหมลูกเคยดุพ่อกับแม่บ้างไหมเคยไหมลูกมีบ้างถามจริงๆกับลูกเคยทําให้พ่อกับแม่ผิดหวังบ้างไหม เคยไม่ลุกเลือดึกไม่ออกขยับเข้าไปใกล้แม่แล้วเงยหน้ามองหน้าแม่ถ้าเราเคยทำผิดกับแม่ก็บอกท่านเสียลูกว่าแม่ครับถ้าผมเคยทำผิดกับแม่ผมขอโทษครับบอกแม่สีลูกแล้วก้มลงไปกราบบหนหลักของแม่สามครั้ง พ่อมานั่งคู่กับคุณแม่สักประเดี๋ยวหนึง่งขยับมานั่งให้ตรงกับพ่อสักนิดหนึง่งปนมมือขึ้นสิลุกพ่อรักลูกคนนี้มากไหมครับรักมากไหมพ่อรักมากที่สุด พ่อเคยตีลูกคนนี้บ้างไหมเคยดุลูกบ้างไหมเคยบ่นลูกบ้างไหมถามจริงๆเธอพ่อลูกเคยทำผิดกับพ่อบ้างไหมมีไหมพ่อเคยทำผิดกับพ่อไหมลูกโกหกพ่อบ่อยไหมลูกถ้าพูดไม่ออก ไม่เป็นไรลูกอาจารย์ไม่ถามละบอกพ่อสักคำหนึง่งพ่อครับหากผมเคยทำผิดกับพ่อผมขอโทษครับพูดสิลูกยังเงยหน้าขึ้นมาบอกพ่อสักคำหนึ่งบอกพ่อครับผมรักพ่อนะครับกอดพ่อนแน่แนๆขยับเข้าไปใกล้ๆสิลูก ย่ขึ้นเงยหน้าขึ้นมาแนละ้วลูกแม่จา๋าขยับข้อมาหาลูกให้ลูกชายได้กอดสักวันหนึ่งหน้ากลางแขนออกกอดแม่แม่จา๋ากอดลูกชายสักวันเถิดพรุ่รงนี้ลูกจะบวชแล้วนะพ่อกับแม่จงภูมิใจเสิเถิดที่เลี้ยงดูลูกได้ประเสริฐจริงๆ ชื่อชมจัดใจจริงกระผมหมอที่่ยาเด่นแล้วก็จัจริง ทดแทนพระคุณของพอ่อทดแทนพระคุณของแม่อย่าบัวทอ้ออย่าบัวคอยอย่าบัวคอยเวลานะลูกน,นะทดแทนพระคุณท้งเสียเมื่อย่างท่านงชีวิตเอาละลูกคุกเข่าตอนนมือตอนหน้าพ่อกับแม่นะลูกน,นะ เชิญคุณพ่อคุณแม่ประนมมือทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับหน้ากว่าในดังตามอาจารย์นะลูกต่อไปนี้ขอขอมาคุณพ่อคุณแม่อีกรอบนะแล้วก็ที่พานณอาคุณตาคุณยายที่มาทีหลังนะครับไม่ทันได้ขอข,อขอมาเมื่อตอนที่ตอนที่อาบน้ําบ้างปกงผมบ้างหน้ากว่าในดัง,ดงนะลูกกายกรรมวจีกกรรมมโนกรรมกรรมทั้งสาม ที่น่าเคยล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีขอให้พ่อขอให้แม่จงอโหสิกรรมให้กับนาคด้วยเถิดเอาพวกเราสาธุดังๆนะครับสาธุนาคกราบลงบนตักพ่อสามครั้งนะครับ พ่อพูดให้ลูกได้ยินว่าโหสีกรรมนะลูกกาบที่ตักแม่สามครั้งแม่พูดให้ลูกได้ยินด้วยนะโหสีกรรมนะลูกเสร็จแล้วหน้าหันหน้าเข้ามานั่งตรงนี้หันหน้าเข้าหาใบสีนะลูกนะขยับเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาอีกครับอีกลูกอีกอ,อีกนิดหนึ่งเอาละนะครับพ่อกับแม่นั่ง ขยับมาด้านนี้ครับเรียกเชิญนะครับท่านใดที่จะเวียนเทียนนะครับเดี๋ยวเราจะทําพิธีนะครับเบิกใบสีอาจารย์นักดนตรีทางฝั่งโน้นขอขอเงียบแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขอเราขอทําพิธีจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลองนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์ดนตรีฝั่งโน้นขอขอเงียบแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพมขอทําพิธีตรงนี้แป๊บนะจะเสร็จแล้วจัดเดี๋ยวให้ลองนะครับอ่ะเรียนเชิญครับ เข้ามานั่งร้องวงเดี๋ยวเราจะประกอบพิธีนะครับขึ้นมาล้อมด้านหลังหมอเลยนะครับล้อมด้านหลังหมอเลยัหด้วยนะคะไม่ต้องนั่งซ้อนกันนะครับอย่านั่งซ้อนกันนะแม่นะอย่าอย่าซ้อนกันเรั้งนีเลยค่ะ เดี๋ยวพิธ <Safe rév mark> ีเดี๋ยวพิธีจะเสร็จแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวขอประกอบพิธีตรงนี้แป๊บเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลองเคร่องเสียงกันต่อได้เลยครับใกล้เสร็จแล้วจ้ะใกล้เสร็จแล้วแ่แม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 ่อม่แม่แม่อน่แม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 ่นม่แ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 ่แม่แม่แอยหม่คไ่ะ่แม่แม่แม่่แม่งม่แ่แม่ ครับผมพิธีตรงนี้คือพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และมีมนค์ขังนะครับการเชิญเทพเทวานั้นก็เพื่อที่จะให้เจ้านาคได้รับซึ่งสิ่งที่เป็นมงคลเพราะพิธีนี้นาจงจํไวันลูกใบสีพ่อแม่ได้ตั้งใจหามาเครื่องประกอบพิธีล้วนแล้วแต่ต้องการให้เกิดความมงคลกับตัวลูกนะเพื่อเป็นการรวมจิตรวมฝันของนาคนะลูกเคยเกิดอุบัติเหตุในชีวิตไหมรถล,ล้ม บ่อยไม่ลูกเนาะเดี๋ยวนี่แหละเหตุที่จะต้องทําพิธีทําขวัญเพื่อเป็นการเรียกขวัญน,นาคและลูกน้าดังนั้นพิธีตรงนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะทําพิธีเรียกขวัญแล้วก็เบียนเทียนไปพร้อมกันเลยนะ,นะเพื่อที่ให้พิธีการนั้นได้สําเร็จแบบต่อเนื่องนะครับนะ เวลาเวียนเทียนให้ภาวนาว่าชัยโยชยยะนะครับชัยโยชยยะสั้นๆพอจ้ะไม่ต้องไม่ต้องยาวเดี๋ยวจับเลยเป็นชัยโยชยยะนะครับนะาบัดนี้ด้เดิศงามยามดีแล้ววระผมหมอทีทีระเบดพร้อมดึยหมอจันทิลาราชภูจะได้ขอเบิกบายสีขอเรียกเชิญทีปีภาคเรลงเพลงว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรมเปิดธรรมเปิดสำคําเปิด เปิดดวงมหาเศรษฐีเบิกกรเบิกเบิกชัยยะมงคลข้าพเจ้าจะขอเบิกใบสีด้วยบารมีคุณพระพุทธพระธรรมและประสงฆ์เทพไทยเทวาทั้งสิบห้องชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินโปรดเนลมิตรพระพรชัยยะมงคลให้แด่เจ้นาสุขวพัฒเทศเทียนขณะท่านเจ้าภาพ,าพและทุกท่านผู้ร่วมประกอบพิธีให้พบกับความสว่างสว รุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปขอได้ถึงหมอจันยิราราชภูโฮขึ้นสาปรง แล้วก็ปัดคอนเทียน สุขารมเราจะเวียนทั้งหมดสามรอบเข้าสูยรอบที่สองแนะคะภาวนาว่าชัยโยชยัยยะ え <laughs> นั่หันหน้า,นา,นากลับพ่อแม่ดูสศกห่อขวัญให้พ่อแม่ดูกคุณพ่อคุณแม่รับครับกราบลงบนตักพ่อสามครั้งลูกกราบลงบนตักแม่สามครั้งเป็นการกราบลาท่านนะลูกนะวันลงพรุ่งนี้จะได้บวชในพระศาสนาเรียนเชิญคุณพ่อแบกห่อขวัญไปไว้ที่หัวนอนสามวันนะครับ เดินเข้าบ้านไปอธิษฐานให้ดีเพราะให้มังให้มีตลอดไปขอให้เป็นเศรษฐีอะไรก็ว่าไปนะพ่อนะอธิษฐานครับแล้วผ้านี้พอครบสวันอ,ออกจากหัวนอนไว้ไว้ที่ห้องพระที่ที่หิ้งพระเอาไว้กับบ้านเรานะบางคนไม่รู้เอาไปทิ้งเลยนะเป็นมงคลนะครับ